สวัสดีครับคลิปนี้ช่องมูเตลูมาเจอ อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับทางเหนือเขาเรียกอาจารย์ฤาษี พราหมณ์ยังไงเดี๋ยวผมจะมาคุยกับท่านนะครับเจอกันครั้งแรกท่านเป็น เอฟ ซี ทางช่อง ก็เลยมาสัมภาษณ์ให้ท่านนะครับว่า ผมอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าทางเหนือเนี่ยเวลาเจ้าพิธีประกอบพิธีต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเขาใช้หน้าที่อะไรเขาใช้ใคร ซึ่งแต่ละภูมิภาคนะครับไม่เหมือนกันนะครับ ผมอยู่ที่วัดพระธาตุแม่เจดีย์อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัด เชียงรายนะครับเรียนรู้ที่นั่นนะครับเพื่อความสบายใจ นี่นะครับผมคำทงคำถามก็ไม่ได้ตรงเตรียมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนผมต้องเรียก อาจารย์หรือเรียกอะไร
เรียกอาจารย์ก็ได้ครับเรียกอาจารย์
เรียกอาจารย์ทางอันนี้แต่งชุดนี้แต่งชุดนี้ชุดอะไร
อ่า มันเป็นความชอบส่วนบุคคลเพราะว่าถ้าแต่งชุดขาวเนี่ย
ครับ
เราเป็นคนนั่งไม่ระมัดระวังมันจะเปื้อนเนี่ย
ครับ
และทีนี้ อีกอย่างหนึ่งเราก็เป็นคนอ่าทำพิธี
เจ้าพิธี
เจ้าพิธี
ถ้าภาคกลางเรียกว่าเจ้าพิธี
เจ้าพิธี
ถ้าถ้าถ้าคนทางอีทางเชียงรายนี่เขาเรียกอะไร
ปู่จัน
ปู่จาน
ปู่จันปู่จันนี่คือต้องผ่านจากการเป็นเป็นพระ
อ๋อบวชพระมา
บวชพระมา
ปู่จานนี่ต้องบวชพระมาบวชพระมากี่ปี
บวชพระ อ่าบวชมาสามพรรษา
สามพรรษาครับผมแล้วอ่ะปู่ปู่จาน
พรรษา อ่าปู่จัน
อ่ะทำพิธีอะไรบ้าง
ก็ทางเหนือนี่จะมีอ่าส่งเคราะห์เรียกขวัญ
ส่ง ส่งเคราะห์เรียกขวัญ
อ่าทำพิธี รดน้ำมนต์หรือว่าตัดเสนียดตัดผัวตัดเมีย ตัดคนตายนะตัดสายคนตาย
ตัด
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าจะจะตัด
ให้เลิกกันไม่ใช่นะ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คือทำไมตัดผัวตัดเมียนี้คือ
คือ
ถ้าผัวตายก่อนหรือเมียตายก่อน
อ่าใช่
ต้องตัดให้สิ้นภพชาติกัน
ต้องตัดให้สิ้นให้ให้ขาด
อันนี้อันนี้เขาทำกันทุกบ้านไหมที่ผัวเมียตาย
ก็ทำกันทุกบ้านทำกันทุกบ้าน
ไม่ว่าจะแก่ขนาดไหน
ไม่ว่าจะหนุ่มจะแก่
พิธีตัดผัวตัดเมียในชาตินี้
ในชาตินี้
อันนี้ช่วงนี้ทำให้อยากไปเจอพิธีนี้มากเลย
ก็ มันไม่มีงานศพอะไรจะให้ไปทำที่ไหนหรอเออ
คือ พิธีตัดผัวตัดเมียนี้เขาทำหลังงานศพกี่วัน
ไม่ไม่ก็อ่าวันวันที่จะฌาปนกิจ
ทำใน ตาย วันที่เผา
อ่าเอาศพออกบ้านกัน
อ่ะ
ศพออกบ้านก่อนจะออกบ้านเสร็จปุ๊บเขาก็เขาก็ตัดเลย
อ่ะปูปู่จาน ทำอะไรต่ออีก
อ่า
ที่นี่ทางอีสานมีทางเหนือมีศาลพระภูมิไหม มีศาล
มีไม่ทั้งหมดทำตั้งศาลว่า เอาบรรดาตั้งศาลเนี่ยทั้งหมดยกเว้นศาลตัดสินนะ
ครับ อ่าตั้งศาลหมดอ่าตั้งศาลเจ้าธงเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าตั้งหมด
ได้หมด
บวงสรวงหมด
บวงสรวงหมด
อ่า อ่าเสร็จแล้วทำอะไรต่อขึ้นบ้านใหม่ยกเสาเอกเสาโทมีเหมือนแบบภาคกลางไหม
อ่า เหมือนภาคกลางหมดแต่อ่าปู่ไม่รู้นะว่า
ครับ
พิธีกรรม จะเหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันขนาดไหน
ครับ ครับ
ไม่รู้
อ่า
นะ
ก็เป็นที่ที่พึ่งทางใจเป็นเจ้าพิธีที่นี่
อ่าหมายถึงว่าเป็นอ่าผู้นำทางด้านจิตวิญญาณ
อ่า
อะไรเนาะ
ในการประกอบพิธี
อ่าใช่ใช่
อ่ะ อย่างกับช่วงวันช่วงออกพรรษานี่เขาจะมีพิธีกรรมอะไรบ้างทางนี้
ช่วงออกพรรษานี่ส่วนมากนี่ทางนี้ทางเหนือนี่จะไม่ค่อยมี
ไม่มี
แต่ถ้าเป็นช่วงสงกรานต์นี่มี
มีเยอะ
มีเยอะ
ครับ
สงกรานต์นี่วันที่สิบห้าคือวันพญาวัน
ครับ
วันพญาวันนี่ขึ้น เต้าทั้งสี่
ครับ
หมายถึงว่าเชิญจตุโลกบาล
ครับ
ทุกบ้านต้องทำ
ครับ
นะ ถ้าวันที่สิบห้านี่ตั้งแต่ตะวันขึ้นจนตะวันตกดินนะไม่ ไม่ได้หยุดอ่ะ
ไม่ได้หยุดเลย
อ่าไม่ได้หยุดนะ
ครับ อ่ะมาเป็นมามาเป็นปู่จ๋านได้ยังไง
ก็ มันเหตุหักเหนะ
ครับ
ไอเราก็ประเภทไอ
เกเรหรือชอบ
หมาหมาเรียกพี่แหละ
อ่า
เออ แล้วทีนี้มันมัน
บวชภาษาภาษาไม่ยังหมาเรียกพี่ก่อน
โอ้โหโหมันคือ ตลอนตลอนน่ะ
อ่า
รีบไปเรียนที่กรุงเทพเรียนจบ
อ่า อ่า
อ่ากลับมาบวช
ครับ
กลับมาบวชแล้วก็ออกมาทำงาน
ครับ
ทีนี้เพื่อนฝูงมันเยอะไงสมัยก่อน
ครับ ครับ
แล้วมีอยู่ปีหนึ่งอ่า ปี ประมาณปีสี่ สี่สี่
ครับ
สี่สามสี่สี่ เราได้เดินทางไปช่วยพี่เดินเดินสายบุญออกพรรษาที่วัดพระธาตุแก้งขอที่ชัยภูมิ
อ่า ครับ
แล้วก็ทรมานเนี่ยเกี่ยวกับโรคโรคโรคไอ้รักษาไม่หายเนี่ยนะ
อ่า
ยี่สิบกว่าปีนะ
อ่า
ปวดจะไปโรงพยาบาลที่ไหนเขาก็ จะผ่า
ครับ
หมดไปเป็นแสนนะ
ครับ
เราก็ติดตัดสินใจไม่ผ่าแล้วเราไม่มีเงินแสน
อ่า
แล้วก็ไปเจออ่าสายยานน่ะเขาเรียกว่าคนผ่านยาน
อ่า
ที่ชัยภูมิ
ครับ
แกก็คุยแกบอก เหมือนกับเหมือนกับจะรู้ว่าเราอาการเป็นยังไงก็บอกปวดโน่นปวดนี่นั่นแล้วแกเคยแกเคยมาเป็นเทรนเนอร์นวด
ครับ
ที่อยู่โป่งน้ำร้อนเนี่ย
ครับ
ไอ้ตรงเทวสเทวเทวาลัยนั่นนะ
ครับผม
แกบอกเอางี้แล้วกันทางเหนือเขามีน้ำส้มป่อย
อ่า
มีส้มป่อยเคยเห็นนะเพราะว่าอยู่ทางเหนือนาน
ครับ ครับ ครับ
อ่าก็ส้มป่อยสิบหกฝักธูปสิบหกดอกช่วงเวลาไอ ให้ทำขอพิธีกับ เบื้องบน
อ่า
ขอกับฟ้ากับดิน
ครับ
แล้วก็ไม่เคยเชื่อหรอกเราไปโรงพยาบาลมาไปยี่สิบกว่าปีเนาะมันไม่หาย
ใครจะเชื่อนะโรงพยาบาลหมอเจ๋งยังนะเออ
ขนาดหมอเจ๋งๆยัง
ไม่หายเจอคนใครก็ไม่รู้
ไม่หาย เอาใครก็ไม่รู้นั่งคุยกัน
บอกว่าใช้น้ำส้มปล่อยช่วงสิบแปดสิบหกดอก
อ่า
จะหายได้ยังไงวะ
แต่เราก็ไม่เชื่อนะกลับมาอยู่บ้านได้เป็นเดือนนะ
อ่า อ่า ยังไม่ทำ
แล้วที่เออยังไม่ทำแล้วทีนี้แม่แม่ของลูกเนี่ยบอกว่าลองทำดูสิ
อ่า
มันไม่ได้หมด
มันไม่ได้สิ
แม้แต่สลึงเดียวมันก็ไม่ได้หมด
ใบส้มปล่อยฝักส้มปล่อยก็เก็บเอง
อ้าวฝักส้มปล่อยเรามีไงทางเหนือเขามีทุกบ้านไง
อ่า ครับผม
เอาไงดีวะกูก็ทรมานที่หายนะ นอนปวดจนน้ำตาไหลกูไม่หาย
ครับ
ก็ลองดูล่ะ ลองดู ตั้งจิตตั้งอธิษฐานไว้ว่า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถ้าข้าพเจ้าหาย หายกยานะไอ้ส้มปล่อยสิบหกฝักธูปสิบหกดอก ข้าพเจ้าหายกับสิ่งนี้หายจากโรคอาการทรมานเจ็บไข้ปวดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะขอรักษาศีลรักษาธรรม
ก็เขา เดี๋ยวก่อนกินน้ำผมบ่อยนะ
ก็ อ่าทำทำเป็นทางเหนือเขาเรียกว่าสลุงอะ
อ่า
สลุงอะทำเป็นสลุงแล้ว
ครับ อ่า
กินสามอึกแล้วก็ลดนะ
กินสามอึกแล้วก็ลดทำเองด้วยไม่ได้ไม่ต้องเห็นไม่ต้องเห็นมีใครมา
อ่ะ ทำเอง จุด อ่าจุดธูปสิบหกดอกปากลงแม่ธรณีปั๊บ
อ่า
เราก็เราก็อะไรไม่เป็นน่ะแต่ว่าอ่าเราเนี่ยเป็นพระเราเคยทำพิธี
อ่า
อ่า รดน้ำอ่าล้างคุณของล้างสะเดาะเคราะห์อะไรเราเคยทำเพราะว่าก็บวชอยู่กับหลวงพ่อนี่แหละที่วัดเนี่ย
ครับผม ครับ ครับ
เราก็ตั้งสัจจะอธิษฐาน บอกถ้าข้าพเจ้าหายกับสิ่งนี้จริงๆนับแต่นี้ต่อไปข้าพเจ้าขออุทิศ อ่าขออุทิศจิตวิญญาณเนี่ยให้สำหรับพระพระพุทธธรรมพระสงฆ์
ครับ
ตอนนั้นองค์ท่านยังองค์องค์ท่านยังไม่ผ่าน
ครับ
นะแต่เราก็ศรัทธาท่านมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
อ่า ก็ลองดู ไอ้ พอจิตทานไอ้กินข้าวเย็นเสร็จอ่ะก่อนจะนอนนะเมียก็ทำไว้ให้ สลุงหนึ่ง
ครับ
บอกเอาพ่อมึงลองทำลองดูสิ
อ่า
มันจะหายหรือเปล่ามึงอย่าดื้อนะบอกเมียบอกนะ
อ่า อ่า
มึงอย่าดื้อนะเพราะมึงดื้อมาเออ
เนี่ยอ่าอ่าอ่า
ทำก็ทำไว้ในเมื่อเรามามีครอบครัวแล้วก็มัน มันไม่มีอะไรที่จะดื้อจะซนต่อไปละ
ครับ
ทำขออธิษฐานเสร็จข้าพเจ้าขออธิษฐานต่อเทพยดาฟ้าดิน
ครับ
อ่า ถ้าหากมีจริงอ่ะสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่เมืองบาดาลแม่ธรณีแม่คงคาเนี่ย ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานตรงนี้ถ้าข้าพเจ้าหายกับสิ่งนี้จริงอ่ะ ข้าพเจ้าจะขออุทิศจิตวิญญาณเนี่ยเพื่อพุทธศาสนาเพื่อพระพุทธธรรมพระสงฆ์
ครับ
เพื่อสิ่งที่ข้าพเจ้ารักและเคารพ
อ่า
กินเข้าไปสามอึก กินสามอึกแล้วก็ลดหัวลงเลย
อ่า
หลังจากนั้นนะ ชั่วข้ามคืนนะ อ่าปกตินอนตื่นมาตอนเช้าจะจะพลิกตัวแล้วคานสี่ขาค่อยๆหาที่พยุงลุกแล้วนะ
อ่า
มันปวดร้าวไปหมด
ครับ
พอ หลังจากทำกลางคืนเสร็จตอนเช้า ขอโทษทีจะลุกไปเข้าน้ำ
อ่า
มันพรวดขึ้นมานั่งแล้วทีนี้เมียมันเมียแม่ไอ้หนูมันก็ตื่นมาจะจะหุงข้าว
อ่า ครับ
ประมาณห้าโมง
อ่า
เขาก็สงสัยเขาก็งงว่าเอ้าพ่อมึงทำไมลุกพรวดพลาดแล้วเดินเหินอะไรมันมันปกติดี
อ่า
ไอ้เราก็เอ้าจริงเหรอ
ลืม
ลืมตัวไง
อ่า
เออเสร็จแล้วหลังจากนั้นอีกเจ็ดวัน วันพระพอดีวันพระเนี่ยวันวันพระจะเข้าพรรษาเนี่ย
ครับ
ไอ้เราก็จุดธูปบอก นับตั้งแต่บัดนี้ไปในวันพระ ในพรรษาตลอดพรรษา เราจะขอถือศีลถึงไม่ศีลแปดนะขอศีลห้าก็พอ
อ่า ครับ
ศีลห้า อ่าแล้วขออุทิศ ตัวกินเจ
ครับ เฉพาะวันพระหรือกินทุกวันแหละ
ก็ตั้งพรรษาแรกน่ะ
อ่า
ตั้งแต่วันเข้าพรรษาจนออกพรรษาเจตลอด
ครับ
นะ ก็ขึ้นมาสวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์เสร็จ พรรษาแรกพรรษาที่สองปั๊บ ไม่รู้เป็นอะไรเป็นอะไรแล้วองค์ลงองค์ผ่านนั้นเราก็ไม่รู้นะ
อ่าอ่า
บอกว่ามึงต้องทำโน่นนี่นั่นนะมึงต้องไปทำพิธีมึงต้องไปพาตามรอยองค์สมเด็จเนี่ย
สมเด็จพระนเรศวร
สมเด็จพระนเรศวร
อ่า
ตั้งแต่ ช่องเขาขาด
อ่า
เจดีย์สามองค์
ครับ
ลงไปอ่าแม่น้ำประแสที่ชุมพร
ครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเล่าอีกอันหนึ่งว่าอันนี้เป็นองค์ผ่านของสมเด็จพระนเรศวรเหรอ
อ่า
ใครบอก
ก็ไม่มีใครบอกเราพระองค์ท่านลงมาเองอะ
อ่า เดี๋ยวเราเดี๋ยว
เราก็ไม่ได้ เราไม่ได้อุปโลกตัวเองนะ
เดี๋ยวผมจะคุยอีกทีนึงครับว่าผมจะคุยกับองค์ผ่านร่างทรงสมเด็จพระนเรศวร นี่นะครับคือเป็นความเชื่อนะครับอ่ะทุกวันนี้เราจะคุยเดี๋ยวเราจะคุยอีกคลิปหนึ่งอ่ะทุกวันนี้น้องทำอะไรให้ให้ให้ช่วยเหลือประชาชนบ้าง
ก็ทุกวันนี้ถามว่าช่วยเหลือ เพื่อนบรรดาเพื่อนมนุษย์เพื่อนร่วมโลกที่มาขอความช่วยเหลือเนี่ย
ครับ
หนึ่งดูดวง
ครับ
สองก็ช่วยทำเทียนรดน้ำสะเดาะเคราะห์
ครับบ้านอยู่บ้านอยู่แถวนี้เหรอ
นะ อยู่บ้านโฮงอยู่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 อีกหมู่บ้านนึงไปเอาเมียอยู่บ้านโน้น
ไปได้เมียอยู่ที่โน่น
อ่า
เมียหมู่บ้านนี้เมียไม่สวย
ไม่ใช่ไม่สวย ไอเราก็ปลาตายน้ำตื้นไง
<laughs>
เราก็ไปมาทั่วร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ
อ่า
แล้วทีเนี้ยเนี่ย
สุดท้ายมาตายข้างบ้าน
เอาใช่
<laughs> อ่าทุกวันนี้ก็ช่วยช่วยรดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์ดูดวง
เก็บตังค์เท่าไหร่
ก็
อ่าต้องถามหน่อยนะครับว่าเก็บแพงไหม
อ่า ไม่แพงไม่แพง
อ่าเก็บยังไง
ก็ อ่าร้อยแปดบาท
ร้อยแปดบาท
ค่าขันครู
ค่าขันครู
แล้วก็อ่าน้ำแพ็คหนึ่งข้าวถุงหนึ่ง
น้ำแพ็คหนึ่งข้าวถุงหนึ่งเอาไปไหม
ก็น้ำแพ็คข้าวถุงเนี่ยน้ำแพ็คเนี่ยเวลาใครไปใครมาที่เขามาถวาย เวลาคณะมาใหม่แล้วก็เลี้ยงเขา
อ่า
ข้าวเนี่ยพอได้เยอะๆแล้วก็ทำบุญ แจก
แจก รวยไหมทำอย่างนี้
ไม่รวยไม่รวยไปดูบ้านฉันก็ได้
ทำไม อ่า
บ้านกระต๊อบอ่ะ
อ่า
ไม่รวย
เอ้ย
บางคนนี่เป็นเจ้า เราไม่ได้ว่าเขานะ
อ่า
คนทรงเจ้าหรือว่าคนคนคนที่เขาทรงเจ้าอะไรเนี่ยที่ดังๆน้ำหนักใหญ่โตมโหฬาร
อ่า อ่า
เราเดินเข้าแทบไม่เป็น
อ่า
พื้นมันปลับ
นี่นี่นี่บ้านบ้านอยู่
แต่บ้านฉันนี่ไปดูบ้านกระต๊อบ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยไหมไกลไกลจากวันนี้ไหม
ได้ ไม่ไกล
เดี๋ยวเดี๋ยวผมคนขับรถไม่อยู่เดี๋ยวผมอาศัยรถไปได้ไหมมารถอะไร
มาก็ก็ขับอ่าปิกอัพมา
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งท้ายกระบะไปได้
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูบ้านหน่อย
เอาเดินได้เลย
อ่า
ฉันฉันฉันไม่ได้โม้
เออเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับแล้วผมจะไปสัมภาษณ์เรื่อง เป็นร่างทรงผ่านสมเด็จพระนเรศวร ท่านนี้นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ลืมบอกไปไม่เชื่อไม่ต้องดูตั้งแต่ต้น
ใช่ถึงบอกว่าถึงบอกว่า อ่า อะไรนะ อ่าอาจารย์ อาจารย์อ่าอาจารย์ไอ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 เบิร์ดอ่ะอาจารย์เบิร์ดอ่ะเบิร์ดจิตสัมผัสอ่ะ
ครับครับผม ครับ
มันบอกเชื่อค่อยมาศรัทธาค่อยไหว้
อ่า
เออ
เชื่อค่อยมาศรัทธาค่อยว่า
อ่า ไม่ก๊อปเก๋ไม่เก๋ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อ่า ห้าสิบห้าห้าย่างห้าหก
เป็นรุ่นพี่ผมสองปีสามปีเองอ่ะแล้ว
อ่า
เสื้อผ้านี่ใครออกแบบให้
ไม่มีใครออกแบบเราก็เมื่อก่อนเราเป็นพระ
อ่า
และอย่างที่บอกนั่นแหละเราใส่ผ้าขาวเนี่ยเราเราไม่ระมัดระวังในการ
ครับ
นั่งนุ่งนั่งอะไรพอถึงปุ๊บถ้า อ่าบางสิ่งบางอย่างที่ท่านจะกดจะลงแล้วแม้แต่ ที่ฝุ่นโคลนดินแล้วก็นั่งซัดไปนั่นแหละแล้วผ้าขาวทีนี้แม่ไอ้หนูบ่นซักยาก
ครับ อ่า ซักยาก อ่ะนี่แต่งตัวเหมือนฤาษีหรือไม่ใช่ฤาษี
ก็จะเรียกฤาษีก็ได้ เพราะว่าเราก็ไปรับสายฤาษีของอาจารย์ปู่
อาจารย์ปู่ที่ไหน
อาจารย์ปู่ที่สำนักสัมปทยะ ก็เคยไปเคยไปแล้ว
ผมไม่ ที่ไหนตรงไหน
สัมปทยะตรงทางขึ้นแม่กำปองอ่ะ อาจารย์ปู่ฤาษีทองทิพย์อ่ะ
อ๋อนั่นน่ะนะ
นั่นแหละอาจารย์ใหญ่
อ่า
นั่นน่ะ อาจารย์ใหญ่
ไปไปไปรับฤาษีมาด้วย
อ่ะ ในชีวิตนี้ นอกจากหลวงพ่อนอกจากครูบาอาจารย์ที่เป็นอ่าพระสงฆ์องค์เจ้า ไม่เคยรับ จนกระทั่งมาเจออาจารย์ปู่เนี่ย
ครับ
เราสามารถ ไหว้ท่านกราบท่านด้วยความสนิทใจ
ครับ
นะ
อ่า อันนี้นะผมต้องเรียกอะไรนะ ปู่จาน
ปู่จานก็ได้
ปู่จาน
เออ
ที่ ไปแต่งตัวอย่างนี้เนี่ยเมียว่าไง พอไปอย่างนี้
ก็ไม่ได้ว่าไงไม่ไม่ไม่ว่าไง
อ่า
เขาบอก
หายแล้ว
มันคือคือเขาแบบ พูดง่ายๆเลยขี้เกียจซักผ้าขาวนั่นแหละเออนั่นแหละ
อ่า เอ้า คนแถวบ้านเขามองปู่จานว่าไงคนแถวบ้านแหละละแวกบ้านแรกๆเลยไอ้นี่เพี้ยนหรือเปล่า
เออ
เขามองไหม
ก็นั่นแหละถ้าคนไม่บ้าถ้าคนไม่บ้าด้วยกันน่ะจะคุยกันไม่รู้เรื่อง เอาจริง
<laughs> อ่า
เอ้าแถวในหมู่บ้านเนี่ย
อ่า
ฉันไม่เคยไปเหยียบบ้านใครเลยนะ
ครับ
และอีกอย่างในหน้าที่ฉันในหมู่บ้านอีกอย่างหนึ่งคือสัปเหร่อ
อ่า
เผาศพ
เผาให้ทุกบ้าน
เผาทุกบ้าน และอีกอย่างไอ้ฉันบอกว่างานศพในหมู่บ้านทุกงานจะเจอหน้าฉันก็ต่อเมื่อเอาศพขึ้นเมรุ
อ่า
แค่นั้น
ครับ
ฉันไม่ไปบ้านใคร
ครับ
ฉันไม่กินฉันไม่ไปกินบ้านใครฉันไม่ขึ้นบ้านใครฉันไม่ขอใคร
ครับสวัสดีครับ
เออ
ครับ
เออ
อ่าก็ก็ทำหน้าที่สัปเหร่ออยู่อะอยู่นั่น
แต่
พอเป็นอย่างนี้เราคิดว่าเป็นตัวเองเป็นผู้พิเศษไหม
ไม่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 ใช่ ฉันก็เป็นคนพื้นๆธรรมดาฉันไม่
ครับ
ไม่วิเศษวิโสนอกจากใคร
ครับ
เวลาไปงานพิธีใหญ่ๆหรือแม้แต่ไป เจ้าพิธีเป็นนายพลนายพันเนี่ย ถ้าเวลาจัดโต๊ะสำรับอาหารเนี่ยฉันบอกเลยฉันกินไม่เป็น
อ่า
เพราะเรากระดากเราจะไปนั่งกินเราจะไอ้นนก็กินไอ้นี่ก็กินแล้วชอบอะไรกินปกติแล้วนั่งกินแล้วนั่งคุยกันอย่างอย่างเราเนี่ย
อ่า อ่าก็กินสบายสบาย
กินสบายสบาย
อ๋อเวลาใครชวนไปไหนไปกินข้าวไม่ไป
ไม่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 
ไม่ค่อยไป
ไม่ไม่
หรือมีวิธีต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ก็ประมาณนั้น
ครับ
นะก็ประมาณนั้นคือเราก็จะเลี่ยงแบบเราก็เลี่ยงแบบสวย
ค่าใครขึ้นมาเชียงรายเบอร์โทรหรือที่ติดต่อหมู่บ้านอะไรเนี่ย
ๆหมู่บ้านโฮ่ง
บ้านโฮ่งอำเภอเวียงป่าเป้า
อำเภอเวียงป่าเป้า
จังหวัดเชียงราย
จังหวัดเชียงราย
มีเบอร์ไหม
มี
ถ้าใครอยากติดต่อทำพิธีรดน้ำสะเดาะเคราะห์สืบชะตา
อ่า
เบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
สองเก้าสี่แปด
สองเก้าสี่แปด
เลขเบอร์โทรใช่ไหมนะ
นี
ปีที่แล้วเนี่ยนะ
่
ปีที่แล้วเนี่ยนะรางวัลที่หนึ่งออกสิบสองงวด
เบอร์โทรเนี่ย
อ่า
เจ้าของไม่ถูกเลย
ซื้อไม่ได้
อ่า
ถ้าซื้อแล้วพาไอ้ลูกๆล้มระเนระนาด
นี่นะครับปู่จ๋าเนี่ยนะครับเป็นร่างทรงสมเด็จพระนเรศวรนะครับเดี๋ยวเรา
ไม่ใช่ร่างทรงดิร่าง
พระพระ
อ่าเขาเรียกว่าผ่านยาน
ผ่านยาน
เออ
เขาอยู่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 เราเรียกท่านมาผ่านยานไม่ได้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้นอกจาก
ต้องมีต้อง
ท่านจะเลือกอ่าข้างบนเขาเลือกเรา
ประกอบ อ่า
เราไม่ได้เลือก
เดี๋ยวเราจะมาเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาไขคอมความลับตรงนี้นะครับว่าไม่ใช่เป็นคนมีองค์
และองค์เนี่ยเราก็เข้าใจ ก็คือคือเป็นองค์คนมีองค์ อ่าไม่ใช่องค์ชาตินี้
อ่า
เพราะองค์ชาตินี้เราต้องเป็นเจ็บป่วยป่วยไข้ที่ไปรักษาทางหมอทางอะไรไม่หายเนี่ยเราก็ไปหาแถวเจ้าทรงใช่ไหม
อ่า
เขาจะเอาองค์นั้นองค์นี้ให้
อ่า
แต่เราเนี่ยเราไม่ได้อวดตัวเอง เราไม่ได้อวดอะไรคือนะ
โอเค เดี๋ยวเราจะคุยกันในนั้นเจาะลึกอีกนั้นอีกนัดหนึ่งนะครับ
อ่า
ขอบคุณครับปู่จานครับ
ครับครับสาธุสาธุ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไปบ้านปู่จานกันนะครับ จะไปดูกันนะครับว่า เป็นอยู่ยังไงโกหกหรือเปล่า
อ่า
นะ
อ่า
ขอบคุณมากครับ
อ่า